สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาศึกษาพระสมเด็จกลุ่มเรืองแสง ของอาจารย์สุรพลสารไม้สักที่เช่าบูชามาเพราะ จับแล้วมีพลัง แล้วเราจะมาพิสูจน์กับอาจารย์สุรพลว่าพระสมเด็จกลุ่มนี้เป็นสมเด็จกลุ่มอะไรเดี๋ยวผมจะถามก่อนอาจารย์ครับได้พระสมเด็จกลุ่มนี้เพราะอะไรถึงเช่า
เพราะว่ามีพลัง
ครับ
สองเอ่อเป็นพลัง ถ้าจับคนจับเป็นจะได้รู้ว่ามันมีสองสามพลัง
ครับ
ไม่ใช่สมเด็จโตอย่างเดียวนะ
ครับ
แต่มีทั้งเอ่อเกจิ
ครับ
ยุคก่อน แล้วก็
ครับ
องค์พระแก้วมรกต
ครับ
เพราะอันนี้ปลุกเสกในวัง
ครับ
ในในวัดพระแก้ว
ครับผม
เพราะนั้นพลังจะเยอะมาก
ครับ อาจารย์โจ๊กครับ
ครับ
เคยเห็นสมเด็จนี้ในกลุ่มไหนบ้างครับก่อนจะเรืองแสงนี้ไกเซอร์เรืองแสงหรือมีอื่นๆอีกครับ
ที่เคยเห็นเคยเห็นแต่เป็นกลุ่มไกเซอร์นะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นกลุ่มที่เขาบอกว่าเป็นกลุ่มพระธาตุพนม
ครับ
ครับ
นะครับ แต่ว่าเนื้อ
กลุ่มพระธาตุพนมก็เรืองแสง
จะมีกลุ่มที่เรืองแสง แต่ว่าเนื้อเนี่ยจะไม่เหมือนกัน อันนั้นเนี่ยเขาจะเหมือนเป็นมีเม็ดทราย
ครับครับ
เม็ดแร่นะครับ
ครับผม อันนี้เราส่องดูกายภาพก่อนเป็นพิมพ์อะไรก่อน
อันนี้ก็พิมพ์ พิมพ์สุโขทัยเนี่ยครับ แต่ว่าชื่อปัจจุบันเขาก็เรียกลุงพุทธนะครับ
ครับ
เหมือนเดิม เพราะว่าว่าท่านอาจารย์สุรพลถูกโฉลกกับพิมพ์นี้นะ
<laughs>
นะครับ ถูกโฉลกถูกโฉลกกับพิมพ์นี้เพราะว่าเนี่ยที่บอกว่าหน้าเนี่ย
ครับ
ครับ
เป็นเหมือน
อ๋อหน้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด
ข้าวหลามตัดนะครับ แล้วก็
ครับ
องค์ประกอบเหมือนในคลิปก่อนๆนะครับชายจีวรนะครับ แล้วก็
ครับ
ชั้น
ครับ
นี่คือคอนตัว
นะ
มุมนี้เลยเป็นอย่างนี้นะครับ
มันจะเหมือนหัวเรือใหญ่
นะครับ แล้วตรงกลางก็ตกท้องช้างใช่ไหมฮะ
ครับ
นี่นะครับ อันนี้เราคร่าวๆนะครับ อันนี้โดยมวลสารเนี่ย คืออย่างเงี้ยเราเห็นแล้วเราว่าข้างหน้าเนี่ยมันถูกเคลือบด้วยอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ
น่าจะเคลือบเลย เอ่ออะไรนะ ผมเข้าใจว่ามันเป็นเปลือกหอย ในทะเลอ่ะ
ครับ
ที่มันเรืองแสงตัวเองได้
อ่ามันมีใช่มันมีกลุ่มฟอสซิลที่เรืองแสงได้
เออใช่
นะครับ
ผมเข้าใจว่าเข้าอย่างนั้นมา
ครับ
ใส่
นะครับเนี่ยแล้วก็ นี่ อ่าถ้าจะดูเนื้อจริงๆต้องดูด้านหลัง ด้านหลังเรืองไหมฮะ เรืองน้อยหน่อย นะครับ
มวลสารครบ
ก็จะมีอ๋อเดี๋ยวนี้เร่งแสงได้ผงถ่าน นะครับข้างหลัง นะครับ อาจจะโดนผิวที่เคลือบอยู่นะครับ มันทำให้อาจจะดูยากหน่อยนะครับ
อันนี้ล้างได้ไหมอาจารย์
คือ
จะล้างทำไม
ล้างก็ไม่เลือน
ล้างก็เออล้างก็จะไม่เหลือง <laughs> ใช่ครับ
ล้างอาจจะไม่เรืองแสง
เพราะว่า มันมีลักษณะที่เคลือบอยู่ คราวนี้ถ้าเราจะจะดูละเอียดนะครับ เราก็คงต้อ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 งลอง
ดูขอบเหรอ
คือขอบเนี่ยแน่นอนแล้วหลักพระก็คือเป็นพระที่ อยู่ในกลุ่มที่ นี่กลุ่มวังครับกลุ่ม
พระกรมวัง
กลุ่มวังเลยนะครับ ลักษณะผิวอย่างเงี้ย เนื้ออย่างเงี้ยนะครับ คือกลุ่มนี้เนี่ยอย่างที่บอกเราก็จะเจอพวกแร่เหล็กไหลน้อย
ครับ
นะครับ ที่เราดูมาแล้วนะครับ พวกกลุ่มที่เป็นเนื้อทองก็น้อยนะครับแต่ว่ามีนะ
ครับ
แต่ว่าน้อยนะครับ มันก็ดูอาจจะไม่ติดอย่างเงี้ย และดูยากด้วยเพิ่นว่า ผิวเขาเคลือบนะผมอาจจะต้องต้อง เข้ามาใกล้นิดนึงนะครับ ก็ยังดูยากอยู่ เพราะว่าผิวเขาผิวเขาถูกเคลือบอยู่นะจะสะท้อนแสงหมด แต่เราเห็นแล้วว่าใต้ผิวเนี่ยอย่างนี้มีพระกำแพง ก็ก็ถือว่าเป็นอ่านะครับ มีพยายามใส่มวลสารอย่างเงี้ยใต้นี้ก็น่าอันนี้น่าจะเป็นดินสอเหลือง แต่ดูยากนะเพราะว่า
<laughs> มันเคลือบ
โผล่ไปอยู่ใต้ผิวถูกเคลือบนะครับ อันนี้ อ่าเรามาดู จากผิวเนี่ยผมไม่เจอผมไม่เจอ
แล้ว
ผมไม่เจอแร่เหล็กนะครับ เพราะว่าถูกเคลือบ แต่เราอาจจะทดสอบได้แล้วเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อออกไปทางปูนเปลือกหอยเป็นหลักแล้วเนื้อจะเบานะครับ โอ๊ยติดแน่นเลย
อ้าว
อ้าวแน่นเลยเนี่ยนะ
อ้าว
หรือว่าซ่อนอยู่ข้างใน
ครับ
น่าจะ
นะครับ อาจจะอยู่ข้างในไม่คือผิวมันไม่เห็นไง
ครับ
นะเพราะเคลือบอยู่นะว่าโอ้แต่มีเยอะวันนี้แปลว่าอาจจะแรงทุกองค์นะขออนุญาตนะครับ
อาจจะแรงทุกองค์
ก็นะ
น่าจะแรงสู้
ใช่ ติดเลย
อ๋อ อาจารย์ตัวเหมือนไม่ได้เข้าใจเขาใส่ไม่เหล็กเขาใส่เลย
ผงเหล็กไหล
ผงเหล็กไหลหรือเหล็กไหลเงินยวง
อันนี้
มองไม่เห็นข้างในแล้ว
คือมันมองไม่เห็นนะฮะพูดยาก
อาจารย์อาจารย์ต้องหักดูสักองค์
โอ้โห
เดี๋ยวเราจะทดสอบความเรืองแสง
ลองทนเงี้ย
ถ้าหักถ้าหักรู้เลยเนี่ย
ครับ
ครับ
ดำหมดเลยเออจะเห็นเรื่องเงี้ยสวย
ครับ
เนี่ยเนี่ยนี่เรืองแสง อาจารย์เทคนิคการหรือความคิดในการผลิตหรือทำสมเด็จเรืองแสงนี้เกิดจากอะไรครับ
ข้างหลังเรืองไหม ข้างหลังเรือง
คือ เป็น
ข้างหลังไม่เรือง
ไม่เรืองเป็นสารเคลือบข้างหน้า
เป็นการเสื้อด้านหน้า
ใช่ครับคราวนี้ถามว่าการเรืองแสงก็ คือผมว่าคนโบราณเนี่ยช่างที่ทำเนี่ยก็พยายามจะทำอะไรให้มีความพิเศษ
เอาไว้คุยกัน
หาความ หาความพิเศษให้เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
แต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือ อะไรอ่ะพระพุทธรูปนี่ก็เป็นตัวแทนของ
ครับ
ปัญญาคือความสว่างแต่เมื่อมุมผมนะคุณมองนี้ก็คือ
ครับ
มันมีอะไรพุทธมีพุทธภาษิตอ่ะ แสงสว่างใดเสมอด้วยปัญญาไม่มีนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นคติ
คติในคนคนทำไว้ในนี้
ครับ ก็คือในความมืด
มีแสงสว่าง
มีแสงสว่าง
พระทำให้แสงสว่าง
พระธรรมพระธรรมนะครับทำให้เกิดแสงสว่าง
ทำให้เกิดแสงสว่างนะครับทำปัญญา
อาจารย์กลุ่มสมเด็จเรืองแสงนี่ถ้าเป็นไกเซอร์นี่เรืองแสงทั้งหมดไหมหรือไม่เกิด
ไม่ทั้งหมด ไม่ไม่หมายถึงว่ามีบ้างไม่ได้ทุกพิมพ์ใช่ครับ
ไม่ ไกเซอร์เรืองแสงทุกพิมพ์ไหมหรือไม่
ไม่ทุกพิมพ์
ไม่ทุกพิมพ์
มีแค่บางพิมพ์ที่เรืองแสง
มี
คือพิมพ์ที่ทำ
เรืองแสงก็ไม่ใช่อย่างนี้นะ
ไม่ใช่
เรืองคนละแบบ
พิมพ์ที่ถวายรัชกาลที่ห้าครับอาจจะเรืองแต่ว่าพิมพ์อื่นเนี่ยที่ตอนนั้นเป็นเศียรบาท
อ่า
ชาวบ้านเขาเห็นแล้วว่าทำแม่พิมพ์เนี้ยถวายอยากได้บ้าง
อ่า อ่า
ก็ไปทำมาให้
ครับ
เพราะเราเชื่อว่าแร่ที่ใส่ในการที่ทำให้เรืองแสงได้เนี่ยหายาก ทำไม่ง่าย
ไม่ใช่พายน้ำนะเรืองแสงตัวนั้น ในในในทางวิทยาศาสตร์แร่เรืองแสงนี่คืออะไร
มันก็เป็นมันมีหลายแบบพวกฟอสซิลโบราณของไดโนเสาร์ก็เรืองแสง
อ่า
นะครับบางทีไปเจอปุ๊บกลางคืนเรืองแสงก็เอาผงมาตำ
ครับ ครับ
ก็ได้ หอยก็ได้หรือหยกเรืองแสงของจีนก็มี
อ่า
เป็นอีกก็เป็นหยกก็คือเป็นตระกูลหินเรืองแสง
ครับ
นะครับ นี่อีกหินอุกกาบาต
บางบางชนิดก็เรืองแสง
บางชิ้นก็เรืองแสงใช่ครับ
ที่เขาเรียกว่าภาษาพระก็อุลกะมณีหรือคดปลวก ในสวายที่ท่าพระจันทร์มีขายเยอะพวกนี้
นะครับ
คดปลวกกับอุลกะมณี
ครับก็มา
เดี๋ยวผมจะมาฝากอาจารย์อาจารย์รู้จักไหม
เคยได้ยินไม่เคยเห็นเลย ไม่เคยเห็นเลย
เดี๋ยวผมได้หัวเราะเยอะนะเดี๋ยวจะไปเดิน
คดขวบมันจะเป็นรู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 
ก็เป็นก็เป็นสะเก็ดดาว
สะเก็ดดาว
ครับ
มันตกอยู่ในดินเขาเรียกว่าคดปลวก
เรืองแสงเหมือนกัน
ไม่ไม่
ไม่เรื่อง
ไม่เรือง
สีชาชา
ไม่เรือง
อ๋อ
ไม่เรืองแสง
อม อมดำอมชา
ครับ
ครับ
อาจารย์ครับไอ้พระสมเด็จเรืองแสงเนี่ยเข้าไปดูใน สองพระสมเด็จตามตำรากับอาจารย์โจ๊กอีกทีหนึ่ง
ครับ
ว่าอาจารย์โจ๊กอาจจะอธิบายด้วยองค์ความรู้มากที่ละเอียดมากกว่าที่ผมอัดคลิปทุกวันนี้อาจารย์โจ๊กพยายามออกวันละหนึ่งคลิป
ครับ วันละหนึ่งคลิปนะ
คาดว่าจะใช้เวลาประมาณเกือบสามปี หรือสองปีเกินแน่กว่าจะหมด
เพราะว่าสมเด็จพระจารย์โตท่านสร้างพระมาตั้งแต่อายุยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
อ่า
จนถึงแปดสิบห้าเนี่ยหกสิบปี
หกสิบปี
หกสิบปีเนี่ยมีการสั่งสมต่างๆเยอะ
ครับ
เราเรามาพูดกันแค่ห้านาทีเงี้ยสิบนาทียี่สิบนาทีมันอธิบายได้ไม่หมด
เวลาใครดูศึกษาเรื่องพระเนี่ยควรจะศึกษาให้ให้รอบด้าน
ครับ
ให้ทุกกลุ่ม
อ่า
เพื่อที่จะเป็นแนวทางในการตัดสินใจสมไอสะสม
ครับ
ถ้าชอบแบบอาจารย์โจ๊กตามตำราก็ไม่ผิดชอบแบบการศึกการเก็บสมเด็จแบบตำราไหนไม่ผิดสักกลุ่มหนึ่ง
ครับ ครับคือสมมุติว่าเราถนัดเราอ่านมุมเนี้ยเราชอบมุมนี้บางคนชอบมุมนี้
อ่า
แล้วก็เดินเส้นนี้ไปนะ
อ่า
ไม่ผิด
ครับ
แต่จะผิดก็ต่อเมื่อเราไปบอกว่าคนเดินอีกเส้นหนึ่งเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่
อ่า
คุณต้องเนื้อสมมติคุณต้องเนื้อเน่าเท่านั้น
อ่า
<laughs> ต้องแบบนี้เท่านั้นอันนี้ผิด
อ่า
เพราะว่าท่านทำนั่งท่านท่านทำเกินสิบสองเนื้อผมพูดได้เลย
อ่าเกินสิบสองเนื้อ
แล้วในแต่ละเนื้อถ้าสัดส่วนมันต่างกันปุ๊บในครกนั้นเนี่ย
เพี้ยนอีกเป็นอีกเนื้อเนอะ
มันก็เป็นอีกเนื้ออีก ถ้าแต่ละเนื้อมันแตกต่างกันทีละสิบเนื้อมันก็เท่ากับเท่าไหร่เกินเกินร้อยยี่สิบเนื้อแล้ว
ครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วไม่นับพิมพ์อีก
ครับ
พิมพ์ที่ต่างเนื้อที่ต่างอีก ไปกันใหญ่
คือการศึกษาพระสมเด็จเนี่ย ณ ปัจจุบันนี้ไม่มีที่สิ้นสุด
ครับแต่ว่าหาข้อหาข้อยุติได้นะ
อ่า
ไม่สิ้นสุดมันแต่มันหาข้อสรุปได้
แต่หาข้อสรุปได้
ครับมัน
แต่เราศึกษาพิมพ์ไปเรื่อยเนี่ยจำนวนพิมพ์เนี่ยศึกษาไม่
โอ้โห
ไปเรื่อยๆนะครับ
ไม่หมดไปได้เรื่อง ดูพุทธรูปในไทยมีกี่องค์
<laughs> ครับ
กี่แบบ
เยอะมาก
ครับ
เนี่ยที่เราเอาหนังสือพุทธรูปมาเนี่ยไปดูเดี๋ยวก็ต้องเจออ่ะนี่ตรงกับรูปนี้พุทธรูปนี้
ครับ
แต่ถ้าจะให้ ให้ชัวร์ก็ไปดูพุทธรูปที่เป็นยุครอสามกับรอสี่
ที่ที่มีในประเทศไทยนะ
ครับรัชกาลที่
ที่มีอ่า
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นชะลอมาจากต่างประเทศ ไอ้ชะลอมาจากอันนั้น
ครับ
เมืองขึ้นในอดีต
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพม่าลาว
ครับ
กัมพูชา
ครับ
ที่เป็นหน้าทางเขมรมีไหมสมเด็จ ที่จำลองจากพระพุทธรูป
จริง จริงๆแบบลังกาก็มีนะถึงขั้นนั้นเลย
แบบลึกกว่านั้นอีก
ครับแบบพิมพ์พิมพ์ลังกาก็มี
พิมพ์ลังกาก็มี
ครับที่บางคนเรียกว่าแบบอกต้อ
เออ
อ่าคือจะดูล่ำๆมันจะจะต่างกับเชียงแสน
อ่า
นะครับแล้วจะดูใหญ่กว่ามีอีก
เดี๋ยวแสดงว่าในสมเด็จเนี่ยต้องมีทิ้งร่องรอยไว้บ้านตาไทย
มีครับแล้วก็พุทธรูปที่เป็น
ลังกาวง
ลังกาวงเนี่ยก็มี
อืม
มีอยู่ในนี้ด้วยก็มีคือ
คือตอนนี้เราค้นพบสองที่แล้วนะครับก็คือ พระศรีอริยเมตไตรวัดศรีสุดารามที่เป็นต้นแบบต้องเป็นต้นแบบเพราะว่าตอนนั้นมีองค์นี้องค์เดียว
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็พระในพระบรมมหาราชวังพระหูเดียว
มีวัด พระเทพธิดารามอีก
อ่ะ
มีอีก
มีก่อน
มีอีกหูมี
เดี๋ยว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 เราจะค่อยมาเปิดเผยเรื่อยๆนะครับ
ครับ ครับ
สำหรับแค่คลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ